ฝึกสักหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบยุ่งยากมันจะต้องแบบมีอะไรล้านแปดให้เราได้เรียนรู้เพื่อเริ่มต้นใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ล้านแปดขนาดนั้นนะทุกคนคือพยายามให้เราเริ่มแบบง่ายที่สุดก่อนจะทำอะไรแต่ละทีนะพยายามอย่าให้มันมีอะไรที่มันซับซ้อนมากอ่ะเออเพราะว่าพอตอนที่มันมีอะไรที่มันซับซ้อนมากอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะเริ่มยากฝึกยากไปยากต่องานยากอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนออกกำลังกายถ้าช่วงแรกๆที่เราจะออกกำลังกายไม่ใช่แบบว่าโหกูต้องไปคิดแบบว่าจ้างเทรนเนอร์ต้องไปวิ่งที่สวนลุมต้องอะไรที่แบบซื้อเสื้อตัวละพันกว่าบาทกางเกงตัวละพันกว่าบาทรองเท้าอีกห้าพันไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้นทุกคนให้เราเริ่มง่ายๆเนี่ยใส่รองเท้าแตะไปเดินหน้าบ้านก่อนสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีฝึกก่อนแรกๆให้เราเริ่มอะไรจากง่ายก่อนภาพนี้ก็เหมือนกันนะจะสังเกตเห็นว่าการทำของมิมนี่ไม่ได้ยากเลยอะเออถ้ามองจริงๆนะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเว้ยภาพเอามาแปะเพราะว่าภาพเรามันเป็นลอกลายด้วยกระดาษลอกลายอยู่แล้วใช่ไหมเอามาแปะแปะเสร็จตอนที่เราจะเริ่มค่อยๆเริ่มถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไงเริ่มจากจุดที่มันสำคัญก่อนตาหูจมูกปากสำคัญมากเราก็เริ่มจากจุดนั้นก่อนถ้าเราไม่รู้ว่าเอ้ยขั้นตอนแรกนั้นเราจะต้องเริ่มยังไงเราเป็นมือใหม่สุดๆจากศูนย์เลยแบบไม่เคยมีพื้นฐานไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้มาก่อนเลยเปิดเครื่องสักมาปล่อยเข็มสักอะนะออกมาสักประมาณอ่าสองมิลก่อนก็ได้แรกๆเพราะว่ามันจะมีสั้นกว่านี้มันจะมียาวกว่านี้นะตามที่เราถนัดแต่ว่าช่วงแรกๆเอาสักสองมิลก่อนสองมิลแล้วก็ค่อยๆแตะเข็มลงไปเพราะตอนที่เราแตะเข็มลงไปอ่ะไม่ต้องแทงแรงเพราะว่าการสักอ่ะคือพอตอนที่เราสักคนจริงเราจะต้องมีความแบบซอฟต์ใช่ไหมผิวคนจริงกับเข็มอ่ะเข็มมันค่อนข้างที่จะแบบคมมากๆใช่ไหมเราจะรู้ดีว่าถ้าเข็มจิ้มลงไปอ่ะมันจะเจ็บมากฉะนั้นอ่ะอย่าลงน้ำหนักเยอะมากเพราะว่ายิ่งลงเยอะมันก็จะยิ่งลึกให้เราค่อยๆใช้ปลายเข็มในการลงการไล่ทำเบาๆก่อนแรกๆมันจะยังไม่ติดก็ไม่เป็นไรค่อยๆทำเบาๆให้เราเริ่มง่ายๆไปก่อนแล้วไม่ต้องไปคาดหวังว่ามันจะดีตั้งแต่แรกค่อยๆทำค่อยๆไปถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะเริ่มอยากจะลองแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะลองยังไงนะมิมมีมินิเซตหัดสักมินิเซตอันเนี้ยมันจะมีกระดาษลอกลายที่ปริ้นผ่านเครื่องอยู่แล้วพอตอนที่เราจะฝึกใช่ไหมเราก็ตัดออกมาแล้วเราก็ไปแปะได้เลยมีหนังเทียมเกรดพรีเมียมที่สักติดง่ายมากเหมาะสำหรับมือใหม่สุดๆมีน้ำยาลอกลายที่เอาไว้ลอกลายจากตัวกระดาษลอกลายลงมาสู่บนหนังเทียมเซตอันเนี้ยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะมีคลิปวิดีโอสอนแถมให้ด้วยเป็นภาพนี้แล้วก็จะมีตารางฝึกมือเจ็ดวันให้ด้วยแล้วก็จะมีเทคนิคการแปะลายไม่ให้ลายมันหายหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาที่แบบว่าแปะไปแล้วลายมันชอบหายลายมันชอบลบใช่ไหมมิมจะมีเทคนิคให้ด้วยสามอย่างนี้เป็นอะไรที่แถมฟรีแบบมูลค่าเยอะกว่าค่าของอ่ะเออจริงๆไอ้ภาพที่มิมสอนเนี่ยโอ้โหหลายชั่วโมงมากแล้วมิมสอนแบบละเอียดมากสอนสำหรับมือใหม่นะถ้าใครที่ไม่ใช่มือใหม่จะไม่เหมาะเอาสำหรับมือใหม่เท่านั้นแต่ว่าอาจจะเป็นเหมือนเอาไปปรับใช้แล้วกันมันจะไม่ใช่ทุกเทคนิคที่มิมสอนในคอร์สใหญ่นะมันก็จะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นใครสนใจนะแจ้งแอดมินว่ามินิเซตหัดสักของแถมให้แค่สิบคนแรกเท่านั้นนะ